ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1143 ตอน หลวงปู่หมุนขอบิณฑบาตหลวงปู่สวงเรื่องเผาเงิน เรื่องราวของหลวงปู่สวงผู้วิเศษแห่งภูตะแบงหรือเทวดาเดินดินเทวดาเล่นดิน เรื่องราวของหลวงปู่ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่ลี้ลับ และพิสดาร เหนือกฎแห่งธรรมชาติ ซึ่งนับได้ว่า แตกต่างจากพระรูปอื่นๆที่เราเคยได้ยินมาอย่างสิ้นเชิง จะว่าหลวงปู่เป็นพระ ดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนพระ เพราะว่าหลวงปู่ นึกจะห่มเหลืองก็ห่ม แต่ทุกครั้งจะต้องมีผ้าขาวพาดไหล่ หรือไม่ก็สวมอยู่ด้านใน จึงไม่แปลกที่หลวงปู่ ไม่มีวัดจำพรรษา มักชอบอาศัยอยู่ตามเถียงนาของชาวบ้าน ฉันก็ได้ ไม่ฉันก็ได้ นึกอยากจะฉันตอนไหนก็ฉัน ไปมาแบบไร้ร่องรอย ไม่สะสมข้าวของทุกชนิด หลวงปู่ไม่ยึดติด มักน้อยสันโดษ สมถะ มีอุเบกขาสูงสุด ให้ความเมตตากับผู้ที่ไปหาทุกคน ทำให้ผู้คนต้องการจะเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่สวงเป็นจำนวนมาก บางคนก็สมหวัง มีโอกาสเข้าไปกราบนมัสการ บางคนไปไม่พบ ก็ต้องนั่งรอนอนรอจนกว่าหลวงปู่จะกลับมา ถึงแม้ว่าจะพบกับความยากลำบากเพียงไร ก็ยอมทน เพียงขอให้มีโอกาสได้กราบหลวงปู่สวงสักครั้งหนึ่งในชีวิต เราทุกคนต่างทราบกันดีแล้วว่า หลวงปู่สวง ท่านได้ฉายาว่า ขรัวขี้เถ้าเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า ถึงแม้ว่าโยมจะถวายเงินเป็นฟ่อน หลวงปู่สวงก็โยนเงินเข้ากองไฟเสมอๆและทุกครั้ง หลวงปู่สวงจะให้เหตุผลว่า เงินมันไม่ดีมันเป็นกิเลส เงินทำให้คนฆ่ากัน ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้าหลวงปู่อยู่ที่ไหน ก็จะต้องมีกองไฟอยู่ที่นั่น จนกระทั่งมาถึงพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล รุ่นเสาห้าบูชาครูณวัดป่าหนองลม ในครั้งนี้ หลวงปู่สวงได้เดินทางมาร่วมพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วย ในวันนั้น มีญาติโยมเข้าไปกราบไหว้กันมากมาย บางคนก็ถวายสิ่งของบ้าง ถวายปัจจัยบ้าง แต่ครั้งนี้หลวงปู่สวงไม่รับ และทำนิ่งเฉย ซึ่งนับว่าแปลกกว่าทุกๆครั้ง เพราะปกติแล้วหลวงปู่สวงจะไม่รับ หรือถ้าหลวงปู่รับเอาไว้ ก็มักจะเอาโยนเข้ากองไฟไปหมด ในครั้งนี้นอกจากหลวงปู่สวงจะไม่รับสิ่งของและปัจจัยแล้ว ยังเกิดเหตุอัศจรรย์ ท่ามกลางสายตาบรรดาลูกศิษย์และญาติโยมผู้ที่มีจิตศรัทธา ที่มาร่วมงานปลุกเสกอธิษฐานจิตในครั้งนี้ และเรื่องหนึ่งที่สำคัญ นั่นก็คือสายสิญจน์ ที่ใช้ในการทำพิธี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สายสิญจน์ ได้พาดผ่านกองไฟ แต่ปรากฏว่าสายสิญจน์นั้น กลับไม่ไหม้ หรือว่าลุกติดไฟเลยแม้แต่น้อย ทุกคนในงานต่างอัศจรรย์ใจกันทุกคน หลวงปู่สวงมาร่วมพิธีอธิษฐานจิตได้ไม่นาน หลวงปู่ก็กลับ แต่ในระหว่างที่หลวงปู่กำลังทำพิธีอยู่นั้น ก็เป็นช่วงเวลาที่หลวงปู่หมุน มาถึงในช่วงทำพิธีพอดี ครั้นเมื่อหลวงปู่หมุนเห็นว่ามีคนนั่งเฝ้าหลวงปู่สวงกันอยู่เต็มไปหมด หลวงปู่หมุน จึงเดินตรงไปที่กุฏิ จึงทำให้หลวงปู่หมุนและหลวงปู่สวงไม่เจอกันเลย จนกระทั่งหลวงปู่สวงกลับ หลวงปู่หมุนก็ยังคงอยู่ที่กุฏิเป็นปกติ มีลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุน ได้เข้าไปกราบเรียนหลวงปู่หมุนว่า เมื่อครู่นี้หลวงปู่สวงท่านมาแต่ว่าได้กลับไปแล้ว หลวงปู่หมุนก็บอกว่ารู้แล้ว เราเจอกันแล้ว แต่ฉันยังบอกท่านเลยว่า อย่าได้เผาเงินเลย รูปของคนที่อยู่ในเงินนั่นน่ะ คนไทยเขาบูชากัน แล้วก็ยังมีคนที่เดือดร้อน คนที่ยากลำบากยากจนอีกมากมายนักที่ต้องการ นี่จึงเป็นอันรู้กันว่า หลวงปู่หมุน ผู้ที่ได้สมญานามว่าวาจาสิทธิ์ กล่าวออกมาว่าได้เจอแล้ว ไม่มีทางอื่นที่จะเป็นไปได้เลย นอกจากเจอกันด้วยอำนาจสมาธิจิตเท่านั้น สาเหตุของเรื่องที่หลวงปู่สวงหยุดเผาปัจจัยนี้ มีข้อพิสูจน์ว่า หลวงปู่สวงท่านได้เลิกเผา ตามคำขอของหลวงปู่หมุนบอกจริงๆจากเรื่องที่เล่ากันเอาไว้ว่า หลังจากที่หลวงปู่สวงกลับจากพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตที่วัดป่าหนองหล่มแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ได้มีคนถวายเงินให้หลวงปู่ถึง 40,000 บาท และหลวงปู่สวงก็ได้รับเอาไว้ โดยที่ไม่ยอมเผาเงิน แต่ได้เก็บเงินจำนวนนั้นนำขึ้นรถไปด้วย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยของหลวงปู่สวง นอกจากหลวงปู่สวงจะใช้กองไฟ สำหรับเผาสิ่งของ และปัจจัยที่ญาติโยมนำมาถวายแล้ว หลวงปู่สวงยังได้ใช้ไฟ เป็นสิ่งช่วยกำหนดจิตให้สงบ และยังให้เกิดกรรมฐาน ให้เป็นที่สบายแก่จริตของหลวงปู่สวง ทั้ง ปฐวีกสิณ คือเพ่งดิน อาโปกสิณคือเพ่งน้ำ เตโชกสิณคือเพ่งไฟ และวายโยกสิณคือเพ่งลม นับได้ว่าเป็นภูตกสิณสี่อย่าง ที่จะทำให้จิตของผู้ปฏิบัติได้บรรลุ สมสมาบัติได้ง่ายขึ้น และยังเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มีจิตฟุ้งซ่าน ผู้ที่เจริญกสิณนี้ จะมีจิตนิ่มนวลแน่วแน่ เป็นคนที่ไม่โกรธง่าย ไม่เกิดโทสะง่าย การเพ่งไฟหรือเตโชกสิณนั้น เป็นพระกรรมฐาน1 ใน 10อย่าง ที่พระตถาคตเจ้าทรงสั่งสอนไว้ การเจริญกรรมฐานโดยการเพ่งไฟนั้น แม้แต่หลวงพ่อโอภาสีท่านก็ยังเคยปฏิบัติพระกรรมฐานนี้ และจะเผาไฟทุกสิ่ง แม้กิเลสในจิตใจก็จะถูกเผาไปหมดสิ้น ไม่มีเชื้อแห่งความโลภโกรธ หลงเหลืออยู่อีก อำนาจจิตที่เกิดจากการเพ่งกสิณไฟ ยังใช้สามารถรักษาโรคได้ ซึ่งหลวงปู่สวงเอง ยังเคยใช้รักษาอาการป่วย ด้วยการนั่งเพ่งเตโชกสิณ ตลอดระยะเวลา3 วัน 3 คืน ที่หลวงปู่สวงนั่งเพ่งมองที่ดวงไฟตลอดเวลา หลวงปู่จะไม่สนใจเหลียวมองว่าใครจะทำอะไร หลวงปู่จะนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จา หากใครถามอะไรอย่างมากหลวงปู่สวงก็จะตอบเพียงแต่ว่า เต แปลว่าไม่ โดยหลวงปู่นั่งผิงไฟ ไม่ฉัน ไม่ดื่มอะไรเลยตลอดทั้งวันทั้งคืน จนอาการของหลวงปู่สวงดีขึ้น หายเป็นปกติ การใช้กสิณไฟที่เกิดจากอำนาจจิตเป็นสมาธิขั้นสูง ก็ช่วยรักษาโรคให้หายได้ เพราะเมื่อจิตเข้มแข็ง ร่างกายก็จะสดใส มีรัศมีเปล่งปลั่งตามมาเพราะด้วยอำนาจของพลังปิตินั่นเอง หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระที่เจริญวิปัสสนาจนได้ฌาน และบรรลุฌานสมาบัติแล้ว จนถึงความที่จิตหลุดพ้นได้ เป็นอรหันต์ในเวลานั้นๆซึ่งหลวงปู่สวง มักจะพูดสอนอยู่เสมอว่า เธอเจิดออยสโรด หมายถึง ทำใจให้แจ่มใสบริสุทธิ์และเกิดเป็นธรรม ที่เป็นตัววิปัสสนา คือการเห็นแจ้ง ด้วยญาณที่หมดจดบริสุทธิ์รู้แจ้งจริงๆร้อยมาลัยดอกไม้ในโลกล่า มาบูชาปู่สวง สุดหวงหา และเหล่าลูกศิษย์ซึ้งใจ ในเมตตา หลวงปู่สวงมา ศิษย์สดชื่น ทุกคืนวัน ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูนบายตึกเจีย อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ